สำหรับสถานการณ์ของลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะคะ ต้องบอกว่าอะไรอะไรก็เป็นใจไปหมดเลยนะคะหงส์แดงลิเวอร์พูลค่ะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกด้วยการเปิดรังเจอกันกับเลสเตอร์ซิตี้ค่ะ เกมนี้นะคะ ต้องบอกว่านอกจากจะเจอความยากตรงที่โดนทางด้านของทีมเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้ประตูขึ้นนำก่อนตั้งแต่นาทีที่ 6 นะคะ นอกจากนี้ค่ะยังเจอกับความยากด้วยนะคะ ทั้งเรื่องของเกมรับที่แน่นจากเลสเตอร์ซิตี้ค่ะ รวมถึงหมอกที่หนาแน่นมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครได้ดูเกมเมื่อคืนก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะนี่มันเหมือนแบบหมอกตอนเช้าที่ลงแถวแถวบ้านเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างที่ติ๊กบอกค่ะว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะลิเวอร์พูลค่ะก็ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกนะคะแล้วก็โดนประตูขึ้นนำก่อนนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าในเกมนี้ค่ะทางด้านของอาร์เนอร์ สล็อตนะคะก็ยังคงใช้ผู้เล่นชุดหลักนะคะ อาจจะมีการ rotation บ้างนะคะ ประมาณ 2 ตำแหน่งนะคะ คือในตำแหน่งของกองหน้าแล้วก็ ตำแหน่งกองกลางนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าในเกมนี้ค่ะก็อย่างที่บอกไปว่ากว่าจะได้ประตูเนี่ยก็คือปาไปช่วงทดเจ็บในครึ่งแรกเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าประตูนี้สำคัญมากๆค่ะ ก็มาจากทางด้านของโคดี้ กัคโปนะคะ ส่วนประตูที่2ค่ะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังนะคะ นี่ต้องบอกว่าหลังจากที่ได้ประตูของโคดี้ กัคโปเนี่ยมันทำให้ลิเวอร์พูลค่ะทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ เริ่มเกมครึ่งหลังมาค่ะไม่ถึง 10 นาทีนะคะลิเวอร์พูลค่ะก็ได้ประตูที่2นะคะมาจากทางด้านของเคอร์ติส โจนส์ค่ะ ประตูที่ 3 นะคะ ปิดท้ายมาจากโมซาลาห์ค่ะ จบเกมนี้ค่ะทำให้ลิเวอร์พูลนะคะ สามารถเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้3-1 ค่ะ ก็ขึ้นเป็นจ่าฝูงนะคะ ไม่ใช่ขึ้นสิ ก็ยังคงรักษาจ่าฝูงนะคะ แต่ที่สำคัญเพิ่มเติมคือลิเวอร์พูลค่ะ มีแต้มห่างจากเชลซีนะคะ ทีมรองจ่าฝูงเนี่ยนะคะ ถึง 7 แต้มด้วยกันนะคะ เพราะว่าทางด้านของเชลซีเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ ก็พลาดท่านะคะ ดันไปแพ้ให้กับฟูแล่มค่ะแสมฟอร์ดบริดจ์2-1 นะคะ ส่วนทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ค่ะ ขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่ 3 นะคะ ส่วนทางด้านของอาร์เซนอลคืนนี้ก็คงรอรุ้นรอเชียร์ เชื่อว่าแฟนๆลิเวอร์พูลหลายคนนะคะ หรือแฟนเชลซีอาจจะเชียร์ให้ทางด้านของอิปสวิชทาวน์ค่ะ สามารถบุกมาเอาชนะทางด้านของอาร์เซนอลได้นะคะ ก็รอลุ้นค่ะว่าคืนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ หลังจากจบเกมนี้ค่ะ แฟนหงส์ลิเวอร์พูลไอ้แฟนหงส์แดงสิไม่ใช่แฟนหงส์ลิเวอร์พูลนะคะ แฟนหงส์แดงค่ะก็ต้องบอกว่าพวกเขานะคะ ก็มีความหวังอย่างหนักนะคะ คิดว่าเฮ้ยนี่มันจะเกือบครึ่งฤดูกาลละ อีกหนึ่งแมตช์เนี่ยก็จะเกือบครึ่งฤดูกาลละ พวกเราเนี่ยก็มีโอกาสจะลุ้นแชมป์หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าสถานการณ์มันเป็นใจมากๆเลยนะคะลิเวอร์พูลเองนะคะก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือมีผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ทางด้านของอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือทีมเนี่ยก็ยังมองว่าการที่จะพูดถึงแชมป์อยู่ณเวลานี้เนี่ยคืออาจจะเร็วเกินไปนะคะ พวกเราอาจจะยังไม่ได้โฟกัสตรงนี้นะคะแล้วก็โอเคก็เข้าใจได้อาร์เนอร์ไม่ต้องไปโฟกัสอาร์เนอร์ไม่ต้องหวังก็ได้ แฟนๆหวังแทนนะคะหนึ่งคนค่ะที่พูดถึงเรื่องแชมป์นะคะโดยบอกว่าฤดูกาลนี้เนี่ยแตกต่างออกไปนะคะอาจจะมีมุมมองความคิดที่ต่างไปนั่นก็คือทางด้านของโมซาลาห์นะคะโมซาลาห์ค่ะได้มีการบอกนะคะว่าฤดูกาลนี้เนี่ยเขามองว่ามันแตกต่างออกไปจากที่ผ่านมาเขาเองนะคะต้องการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้พวกเราต้องการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เรามาลุยกันเถอะ let's do it นะคะเขาบอกเอ้ยเรามาลุยกันเถอะเรามาทำกันให้ได้เถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะโมยังบอกอีกด้วยนะคะว่า นอกจากนี้นะคะหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือการที่ว่าเราเนี่ยจะต้องมีผลงานที่สม่ำเสมอแล้วนะคะเราจะต้องถ่อมตัวเจียมตัวด้วยนะคะ <laughs> นี่มันคุ้นๆนะประโยคเนี่ยถ่อมตัวเจียมตัวเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะโมเขาก็บอกแบบนั้นนะคะก็เข้าใจในมุมของโมแหละเพราะว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยคือผลงานมันมาดีมากๆจริงทุกถ้วยทุกรายการเรายังอยู่ในเส้นทางนะคะนอกจากนี้ค่ะโมซาลาห์นะคะนับตั้งแต่การย้ายมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยเจ้าตัวคือมีผลงานที่ดีนะ คือยิงประตูได้เยอะตลอดแต่สิ่งที่แตกต่างไปในฤดูกาลนี้คือนอกจากจะมีประตูที่มากแล้วถึง19ประตูในทุกถ้วยทุกรายการนะคะเจ้าตัวเนี่ยยังทำไปถึง15แอสซิสต์ด้วยนะคะนี่คือสิ่งที่เห็นได้ชัดว่ามันแตกต่างจากฤดูกาลทุกฤดูกาลที่ผ่านมาคือที่ผ่านมาเนี่ยโมยิงแบบว่า30 40 19อะไรอย่างเงี้ยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะหมายถึงว่าไอซีที่19นะเฉพาะในพรีเมียร์ลีกแต่คือถ้ารวมในทุกๆถ้วยทุกรายการเนี่ยคือมันแบบ30บวกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเจ้าตัวเนี่ยก็คือจะเน้นเป็นหนักในเรื่องของประตูแต่ในฤดูกาลนี้เนี่ยโมเก็บไปแล้วถึง15แอสซิสต์ในทุกถ้วยทุกรายการนะนอกจากนี้ค่ะโมยังทำประตูในบ้านนะคะไปแล้วถึง100ประตูนะคะก็ เรารู้สึกว่าโอ๊ยมันคือแบบโอ้ my god มากคือประตูที่เกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกนะ100ประตูที่เล่นในบ้านนะคะคือที่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลเนี่ยคือ98ประตูค่ะแต่เกิดขึ้นกับทางหน้าของเชลซีเนี่ยคืออีก2ประตูนะคะนับสมัยที่เจ้าตัวเนี่ยยังค้าแข่งกับเชลซีนะคะก็ถือว่ามีผลงานที่ดีมากๆนะคะสำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ค่ะ
แอบกระซิบนิดนึงนะคะทุกคนค่ะตอนนี้ลิเวอร์พูลมีผลงานที่ดีนะแต่เพื่อนรักของลิเวอร์พูลเนี่ย <laughs> สงสัยเขาชอบพี่เสกโลโซค่ะกลับไป14อีกครั้งนึงแล้วค่ะทุกคน